สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปหาเลขที่อย.แบบง่ายๆ เพื่อ นำไป ลงในข้อมูลของ Lazada ครับเริ่มต้นครับทุกท่าน ไปที่ Google เลยครับ ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ เนี่ยฮะกิฟฟารีนเนาะ พิมพ์คำว่ากิฟฟารีน แล้วไปหาเว็บไซต์ สังเกตง่ายๆก็คือ www.giffarine.com อันนี้คือเว็บไซต์ของทางกิฟฟารีนท่านเปิดมา ท่านก็จะเห็นเว็บไซต์นะครับ แล้วให้สังเกตมุมนี้ มุมขวามือมันจะมีให้เราเลื่อนเพื่อไปหาหน้าที่เขาโชว์อย.ครับ เราก็เลื่อนเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค จะอยู่หน้าที่ 9 สังเกตเลย แหล่งรวบรวมเลขที่อย.และขนาดของผลิตภัณฑ์เพื่อใช้ในการจำหน่ายสินค้าบน Marketplace ถ้าท่านเจอหน้านี้แล้ว ให้ท่านคลิก ไปที่แผ่นกระดาษเลย พอคลิก เห็นไหมครับ ก็จะมีเลขที่อย.ขึ้นมาเยอะมากเลย แต่ปัญหาก็คือเมื่อมันเยอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนทางระบบได้ ทำให้มันง่ายขึ้นนะ สิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือท่านไปกด ตัว Control แล้วก็กดตัว F ที่แป้นพิมพ์ของท่าน Control แล้วก็ F มันก็จะมีช่องตรงนี้ขึ้นมาให้เราใส่สินค้า เห็นไหม มันก็จะมีช่องตรงนี้ นะครับ แล้วเราจะทราบรหัสได้ยังไง ก็แนะนำว่าให้เราเปิด เว็บไซต์ขึ้นมาอีกหน้าหนึ่งเลย เนี่ย เปิดเว็บไซต์ของกิฟฟารีนขึ้นมาอีกหน้าหนึ่ง เวลาท่านจะลงสินค้าตัวไหน ผมแนะนำว่าให้ท่านเปิดเว็บไซต์ขึ้นมานะ เปิด เอ้ย ไม่ใช่เปิดเว็บไซต์ อ่ะ ถูกแล้ว เปิดเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วก็ เปิดหน้าสินค้ารายการนั้นขึ้นมา น้ำมัน ตรงนี้ผมสมมุติเป็นน้ำมันปลา เห็นไหมครับ เนี่ย เปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็คลิกไปที่รายการสินค้า นี่คือข้อมูลทั้งหมดของสินค้า ที่เราเปิดมา รหัสอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เราก็คลุมเลย กด Ctrl C แล้วก็ตัวนี้คือ Copy นะ แล้วก็มาวางในช่องนี้ Ctrl V คือวาง พอเราวางเสร็จเรียบร้อย เลขที่อย.ตรงนี้ก็จะขึ้นมาแล้ว เราก็สามารถ Copy เลขที่อย.แล้วไปวางใน ช่องของ รายละเอียดการลงสินค้าใน Lazada ได้ โอเคนะครับ นี่ง่ายๆ ลองทำกันดู